ดังกว่านี้ได้อีกค่ะเราดังได้กว่านี้อีกค่ะ ให้มันกระจายทั่วสนามสะท้อนไปสะท้อนมาเลยกองเชียร์ตั้งมือ ตั้งมือ มาปวสมาปวส สามสี่ ดังได้อีกค่ะน้อง อนุสรณ์ เก่งมากประวัติศาสตร์แม่บุญเหลือลือนาม สถาบันแห่งการศึกษา ดังได้อีก ดอกบัวขาวพาเพื่ออยู่ทุกยาม ด้วย ดังอีก บุญเหลือวิทยานุสรณ์อนุสรณ์ความ มุ่งดำรง ดังอีกค่ะน้อง มันกตัญญูแม่บุญเหลือใจสู้ไม่เคยหวั่นไหว ดังได้อีก นั่นแหละ ดังอีกค่ะแผ่วแล้วค่ะเชิดชูองค์ราชาด้วยศรัทธาในดวงใจ ชูชาติศาสนาเชิดชูองค์ราชาด้วยศรัทธาในดวงใจ เอามือลงเอามือลงสามสี่